ยินดีต้อนรับค่ะ
คนไทยเหรอคะ
ค่ะ พอดีแต่งงานกับคนที่นี่อะค่ะ ก็เลยเปิดร้านมาได้หลายปีละ
โชคดีจังเลยเจอคนไทยด้วย
ดีใจที่คุณกลับมาร้านของเราอีกครั้งนะคะ
คุณรู้จักฉันเหรอคะ
ค่ะ ฉันจำคุณได้อะค่ะ คุณสวยสะดุดตาฉันมากเลยอะน่าจะสัก2 หรือ 3 ปีได้แล้วใช่ไหมคะตอนนั้นคุณ ตามองไม่เห็นนะคะ
อ๋อ ตอนนี้ฉันรักษาหายแล้วล่ะค่ะ
ดีใจด้วยนะคะ เอาแล้วแฟนคุณล่ะคะไม่มาด้วยเหรอ
เขาไม่ใช่แฟนฉันหรอกค่ะ เขาเป็นคนที่เคยช่วยฉันไว้นะคะ
อ๋อ แหมเสียดายจังเลยนะคะ ผู้ชายคนนั้นน่ะหล่อมากเลยอะ คุณสองคนดูเหมาะสมกันมากเลยอะค่ะ
ที่นี่มีอะไรแนะนำไหมคะ
ถ้าเป็นที่ดังๆเลยนะคะ ก็จะเป็นช็อกโกแลตร้อนค่ะ
ถ้างั้นเอาช็อกโกแลตร้อน2ที่ค่ะ แล้วก็ เอาขนมอะไรก็ได้อีก2ที่ค่ะ
ได้เลยค่ะ ตอนนี้ที่ร้านเรามีขนมที่เป็น signature ของร้านนะคะ เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยค่ะ
ดีเลยค่ะ
ตามสบายนะคะ นั่งรอก่อนนะคะ
ร้านสวยนะพี่จัน ตรงนั้นมีมุมรูปด้วย ไปดูกันไหมคะ พี่จันคะ นี่มันรูปพี่จันกับพี่สิชลนี่คะ
ช็อกโกแลตร้อนได้แล้วค่ะ ไว้ที่โต๊ะเดิมนะคะ
ขอโทษนะคะ ทำไมถึงมีรูป นี้
อ๋อ รูปนั้นฉันถ่ายไว้เองอะค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
นี่มันอะไรกันนะคะพี่จัน คนที่พี่จันเล่า คือพี่สิชลเหรอคะ
พี่ขอดูหน่อยได้ไหม ฉันขอรูปนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ถุงแป้งพี่ฝากหน่อยนะ
พี่จัน เดี๋ยวสิคะพี่จัน เดี๋ยวก่อนสิคะพี่จัน พี่ไปไหนของเขาอะ
รูปใครเหรอคะ
รูปพี่น้ำจ้ะ
พี่น้ำ เซอร์ไพรส์ค่ะ จันเปิดตาแล้วนะคะ
ใครมาเหรอคะที่รัก
อ๋อ นี่มันอะไรกันคะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมพี่น้ำเมื่อ2 ปีก่อนถึงเป็นสิชลไปได้ ต้องรู้เรื่องนี้ให้ได้
บอล
บอล ชื่อจริงของคุณสินะ
เข้าใจผิดแล้วล่ะค่ะเป็นแค่ชื่อที่ฉันเรียกสามีเฉยๆค่ะ
ยังจะโกหกอีกเหรอคะ งั้นช่วยบอกฉันหน่อยได้ไหมคะ ว่าทำไมพี่น้ำที่ฉันถ่ายรูปด้วยเนี่ย ถึงไม่ใช่คุณ
BUGABOO อินเตอร์